สวัสดีค่ะพี่อัศวินก็
สวัสดีครับ
จะถามความพึงพอใจนิดนึงนะคะว่ามาออกรถที่มหานครรังสิตอะค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะผู้จัดการแล้วก็ทีม
อ่าก็ผู้จัดการใจดีครับ ดูแลดีแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับตัวรถได้ดี
ค่ะ
สิ่งที่เราข้องใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน ผู้จัดการก็ผู้จัดการโฮ้แนะนำดีมากนะครับ ว่าจะติดอะไรยังไงแบบไหนเพราะว่า
ค่ะ
ตอนแรกก็เป็นห่วงเรื่องล้อ ว่าควรจะติดซุ้มหรือเปล่าบรรทุกได้หรือเปล่านะครับ ก็คุณโฮ้ก็แนะนำได้ดีถือว่าประทับใจครับ
ค่ะ ประทับใจ
โอเค แต่งสวยครับผม
ค่ะ ให้คะแนนเท่าไหร่ดี
ให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ
โอ้โห สุดยอด <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่อัศวินค่ะ
สุดยอดครับผม โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาอ่าชมรถตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองสูงเลยอะ
มันเตี้ย
<laughs> เอาเหรอ <laughs> โอ้ย <laughs> นะคะ วันนี้จะพามาดูเจ้าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่าเราแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้าง ก็ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้า Raptor นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น FORD สีดำด้าน สีดำล้วนด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นครอบไฟหน้านะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เก๋มาก มีรอยข่วนตรงนี้ด้วยนะคะ
นักเลงนิทานนักเลง
ดูแบบนักเลงนักเลงแว้นแว้นแบบว่าเหมือนมีรอยแผลตรงเนี้ย มีสองข้างเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ เก๋ดีอ่ะ เดี๋ยวมาด้านนี้กันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสติกเกอร์ก่อนดีกว่า ด้านข้างจะเป็นตัวลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ลายลายให้เลือกเยอะมากนะคะ เห็นไหม แล้วก็มีคำว่า Wildtrak สีแดงด้านนี้นะคะ อ่า แล้วก็มีครอบรอง เอ้ย เบ้า เบ้ารองนะ นี่ก็กันรอยเล็บได้นะคะ สีดำด้านนะคะ กันสาดแถมให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้าน ซุ้มล้อ ซุ้มล้อจะเป็นขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้มีหมุดหลอกนะคะ ใส่หมุดหลอกให้เก๋ๆ ถ้าจะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะได้เรียบๆ ก็สามารถบอกได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวยางค่ะ ตัวยางนะคะจะเป็นยางของ Dunlop นะคะ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ สองห้าห้า นะคะ ทับเจ็ดสิบนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวแม็กนะคะ แม็กของเราจะเป็นลายหยดน้ำนะคะ ตัวนี้ อืม ครอบไฟท้ายค่ะ มีให้นะคะ คันนี้จะบอกว่าแต่งไม่เยอะไม่เยอะนะคะ อันนี้ ด้านท้ายค่ะ ก็จะมีกันชนให้ด้วยนะคะ อันนี้เราไม่ได้มีมาให้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เราแถมเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นกันชนศูนย์นะคะ ตัวนี้เราเพิ่มให้ไปนะคะ ก็โหยเป็นเป็นรถปาล์มเป็นรถคันแรกเลยที่พี่แบบว่าไม่ต้องเขย่งแล้วพี่มองเห็น <laughs> มองเห็นกระบะข้างในอ่ะ ปกติต้องแบบกระโดด เออ รู้สึกดีอ่ะ เวลาที่รีวิวรถตัวเตี้ยเนาะ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองสูงนะคะ จริงจริงๆตัวนี้แต่งแต่งไม่เยอะค่ะ แต่งไม่เยอะ แต่ว่าวันนี้เรามีรีวิวรถสองคันนะคะ มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ต้องรีบมารีวิว เพราะว่าวันนี้เลิกดีนะคะ ลูกค้าส่งมอบสองคันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามคลิปในช่องได้นะคะ น้อยหน่าฟอร์ด Channel นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ได้ดูกันเรื่อยๆเนาะ จะแต่งมากแต่งน้อยเราก็จะลงให้ได้ดูค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าได้เลือกกันเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ